สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาทำต่อดับสิบบน <coughs> ต่อจากคลิปแรกนะครับ ซึ่งคลิปแรกนั้นเป็นการ ทำรายละเอียดเกี่ยวกับดับสิบบนเจ็ดสูตรนะครับ แล้วก็ผมเพิ่มเติมในคลิปที่สองก็คือ อมีดับสิบบนขั้นเทพนะครับ แล้วก็ดับสิบบนพิเศษ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เรามาดูดับสิบบนขั้นเทพนะครับ <coughs> ซึ่งสำหรับ ผมใช้สองสูตรนะฮะ นี่สูตรแรก อันนี้สูตรที่สองนะครับ หาตัวที่ไม่มีนะฮะมาเป็นดับสิบบน ซึ่ง เดินดีมากในปี หกหก ไม่หลุดเลยนะฮะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย นี่คือตัวดับนะฮะ ไม่หลุดเลย แล้วก็งวดล่าสุดนะครับ เนี่ย คืองวดวันที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งมีนา หนึ่งมีนาหกเจ็ดนะครับ ก็คำนวณออกมาได้ดับสิบบน สี่กับหก ผลออก หกศูนย์สาม ผ่านนะครับ ก็ กลับมาเดินแล้วนะครับ สำหรับวันที่ สิบหก มีนา สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็คำนวณออกมาแล้วเช่นกันนะครับ <coughs> ก็นี่เป็นสูตรแรกนะครับ ได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สูตรที่สองได้ เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม ห้า นะครับ ก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เลขที่ไม่มีก็คือ เลขศูนย์ เลขศูนย์ไม่มีนะครับ อืม เป็นอะไรเนี่ย ไม่เจอ เลขศูนย์นะฮะ ศูนย์ไม่มีนะครับ แล้วก็สอง สองก็ไม่มีก็ศูนย์ สอง แล้วก็ เลขแปดก็ไม่มี ก็งวดนี้ดีหน่อยนะ ดับ หลักสิบสามตัวเลยนะครับ งวดนี้ศูนย์ สอง แปด ผมมั่นใจว่าเอาอยู่ นะครับ ผมมั่นใจว่าเอาอยู่หลักสิบ งวดนี้ไม่มีศูนย์ สอง แปด แน่นอน นะครับ หลายสูตรสอดคล้องกันหมดเลยนะ งวดนี้ ดับสิบบนขั้นเทพ งวด สิบหก มีนา สองห้าหกเจ็ด ดับ ขาดสิบบนแน่นอน ศูนย์ สอง แปด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ พาไปดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ เราไปดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ สำหรับ สูตรนี้ ท่านน่าจะจำได้นะ ก็ดับ ดับสนิทสิบบนพิเศษนะครับ ก็ นี่คือชื่อสูตรนะครับ อืมภาพไม่ค่อยชัดเลยไม่รู้เป็นอะไร ดับสิบบน ดับสนิทสิบบนพิเศษนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือผ่านนะครับ ดูสูตรนิดนึงนะฮะ สิบล่างคูณสองบวกหน่วยล่างคูณสองบวกหน่วยหนึ่งคูณสอง บวกสิบสองคูณสองบวกหน่วยสี่ นะครับได้เท่าไหร่แล้วก็บวกอีกสองแต้มทีละสองแต้มนะครับ ทีละสองแต้ม ที่ผ่านมานะครับก็ เดินดียังไม่หลุดนะฮะตั้งแต่หนึ่งกุมภามานะหนึ่งกุมภาหกหก นะครับ สถิติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มดับสิบบนพิเศษ หนึ่งสูตรสองตัวนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาดับ ดับเก้านะ นะครับ งวดที่ผ่านมา ดับเก้ากับหนึ่งหลักสิบบนผ่านนะ ทีนี้เรามาดู งวดสิบหกมีนา หกเจ็ด คำนวณออกมาแล้วนะครับ ได้เจ็ด เก้า หลักสิบบน งวดนี้ไม่มีเจ็ด ไม่มีเก้า เพราะฉะนั้นก็ ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่างวดนี้ยังไงก็ น่าจะดับอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นสองสูตรก็ ดับอยู่ห้าตัว นะครับ สูตรดับสิบขั้นเทพดับศูนย์ สอง แปดแล้วก็ดับสิบบนพิเศษสองตัวก็ดับเจ็ดกับเก้า เพราะฉะนั้นก็ เป็นแนวทางให้ท่านได้เลือกแล้วก็นำไปตัดสินใจในการเสี่ยงนะครับก็ใช้ดุลพินิจในการ รับชมแล้วก็นำไปพิจารณานะครับ ก็ถ้าหาก ท่านมีคอมเมนต์หรือมี ข้อคิด อะไรยังไงก็ แนะนำมาได้นะครับหรือต้องการ สูตรหรืออะไรยังไงก็แนะนำมาได้แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับก็สำหรับ คลิปนี้ก็ คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับสำหรับคลิปหน้านั้นผมจะมา เอาคลิปดับ หน่วยบน มาให้ได้รับชมกันนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ